วิธีต่อสายไฟรถ แลมโบกินี่ รหัส สองศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เวลาเปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอ อ่า แบบนี้นะจ๊ะ คือมันจะมีแบตเตอรี่สองก้อนนะคะ แบตเตอรี่สองก้อน แล้วก็มีขั้วเสียบไฟอยู่ ก้อนละสองขั้ว หนึ่ง สอง สาม และสี่ อย่างนี้นะจ๊ะ คือจำถือกล้องให้หน่อย คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าเปิดมาแล้ว แล้วเจอสาย เจออย่างเงี้ย มันไม่ได้เสียบอยู่ขั้วหนึ่ง คือมันเสียบมาให้แล้วสามขั้วใช่ไหมคะ ยังไม่ได้เสียบอยู่ขั้วหนึ่ง ก็คือเอาอันที่ลอยๆอย่างเงี้ย ถอดพลาสติกออกก่อน อย่างนี้ แล้วก็โยนทิ้งไป แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วมันก็จะสตาร์ทติด กดตรงนี้ค้างไว้ มันก็จะสตาร์ทติดแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าปิดก็กดค้างไว้มันก็ปิด แต่ถ้าในกรณีที่บางคันนะคะ คือขนส่ง ขนส่งอ่ะ มัน มัน มันทำให้สายอ่ะมันหลุดออกเลย ลูกค้าต้องดูนี่ มันจะมีสายเส้นสั้น สายเส้นสั้นสีชมพู เห็นไหมคะ เอาเสียบขั้วดำ แล้วก็ขั้วดำของก้อนที่หนึ่ง มาใส่ขั้วแดงของก้อนที่สอง อันนี้คือเส้นสั้นนะคะ เสร็จแล้ว ขั้วที่มาจากรูชาร์จ อันนี้คือรูชาร์จ รูชาร์จอยู่ข้างหน้านี้ ขั้วที่มาจากรูชาร์จจะเป็นเส้นสีดำ อันนี้นะคะ ก็คือเสียบกับก้อนที่สอง ขั้วสีดำ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้วสุดท้ายก็คืออยู่ที่ตลับฟิวส์ค่ะ จะเป็นสายสีชมพูเนี่ยค่ะ อยู่ที่อันนี้เรียกว่าตลับฟิวส์นะคะ ก็คือเสียบกับขั้วสีแดงก้อนที่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะ ลูกค้า เท่านี้เองนะคะ ขอบคุณค่ะ